เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
อยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
อยากโดนกวน
เดี๋ยวก็ต่อยตาแตกเลย
โอ้โห
เขากำลังซ้อมร้องเพลงประกวดในงานชุมชนประจำปีของเราอยู่
แถมปีนี้นะพี่ฝนนักร้องดังบ้านเดียวกับเราจะมาเป็นกรรมการด้วย
อ๋อ ฮะแล้วจะมาเมื่อไหร่
พรุ่งนี้
จริงหรือเปล่าพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยแน่นอน
ไม่ใช่หวย
รู้แล้วนะแหมแต่นักร้องดังขนาดนี้นะมานะยังไงก็เหมือนถูกหวยแล้วเว้ย
นี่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 พรุ่งนี้เนี่ยนะเขาจะมา train การร้องเพลงให้เราด้วยนะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอาฝนคนนี้เนี่ยคนเดียวกับที่อีตาเพชรมันเคยแอบปลื้มมาตอนมปลายหรือเปล่าวะ
ใช่ ตอนเนี้ยพี่เพชรก็ยังปลื้มอยู่เนี่ยพอรู้ว่าคุณฝนจะมาพรุ่งนี้นะพี่เพชรแต่งตัวหล่อร้อนแต่วันนี้เลยโอ้โห สุด
ๆเออเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้เลยพรุ่งนี้ไปรวมตัวที่ร้านกวง
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหูฝาดไปเปล่านี่ดีนึกใจดีอะไรขึ้นมาเนี่ย
เออไม่ได้ใจดีนักร้องดังมาต้องถ่ายรูปติดร้านเอาไว้เว้ย
โอ้
ไม่ต้องเซ็นเลยตกลงตามนี้
ตุ๋ย
น้อยใจตัวเองเหลือขนาดอ่ะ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 
โอ้ยเสียงดังขาเกินอันนี้จะอ้อมเลยเอา เป็นไงดีขึ้นไหม
แอมแอมไอ ไอ น้อยใจตัวเองเหลือขนาด
โอ้โห โอ้ค่อยไพเราะสนอหูขึ้นมาหน่อยนะ ชอบใช่ไหม
นี่สาธุ อยากจะโชว์ลูกคอหน่อยไหม
โอ้ยพวกลูกคอเนี่ยผมไม่ถนัดอ่ะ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  เดี๋ยวก่อนพลอยใส คุณฝนเหรอ คุณฝนนี่เขาเป็นใครเหรอครับ
เขาเป็นนักร้องดังกิ๊กเก่าของพี่เพชรแหละ
จริงเหรอ
อยากรู้เปล่า เล่าให้ฟัง คือพี่เพชรเคยเล่าให้ฟังว่าพี่ฝนเนี่ยเขาเคยสัญญาว่าถ้าเป็นนักร้องดังเมื่อไหร่เนี่ยจะกลับมาร้องเพลงให้พี่เพชรและคนที่นี่ฟัง
ร้ายก็ต้องไปลองเสี่ยงดู ทนนั่งคู่กับคนพามา เป็นไง ก็เป็น เถิดนะ เอาไงเอาว่าบอกแล้วว่ามาเสี่ยงดวง เพชร เราร้องจบแล้ว เพชร รู้สึกตัว ขอโทษนะ
ร้องจบแล้วเหรอครับ
จบแล้ว
อ่าแล้วไม่รู้ว่าวันนี้ ฝนมีไฟฉายมาไหมครับ
ไม่มีเพชรจะไปทำอะไรเหรอ
เพชรจะเอามาส่องหน้าครับเพชรไม่อยากหน้ามืดหลงรักฝนมากไปกว่านี้ครับ
บ้าเพชรน่ะ
บ้าฝน
ไม่เอาไม่พูดด้วยแล้ว เพชรว่า ฝนจะได้เข้ารอบประกวดร้องเพลงลูกทุ่งไหมอ่ะ
อือเข้าสิครับไม่ใช่เข้าธรรมดานะเข้าไปลึกมากด้วย ลึกถึงกลางใจเพชรเลยอะครับ
เพชรน่ะ บ้า
ระวัง
ฮะ อะไรอ่ะ
อ่ะให้ระวังนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ฝนทำใจเพชรละลายอยู่ตรงนั้นน่ะ เพชรกลัวว่าเดี๋ยวฝนจะลื่นหกล้มพอหกล้มแล้วมันจะเลอะเทอะ
<laughs> ไม่ใช่เลอะแท้เลอะทุทั้งหากล่ะ
ไม่ใช่เลอะทุเลอะเทอะต่างหาก คืออย่างนี้ครับเพชรมั่นใจเลยนะครับว่าฝนเนี่ยต้องเข้ารอบนักร้องลูกทุ่งสิบคนสุดท้ายเนี่ยครับต้องเข้าแน่ๆเลยอะครับ
จริงเหรอ
จริงครับแต่แปลกใจอยู่นิดเดียวเองอะ ความจริงฝนเนี่ย ซ้อมก็เยอะเนอะ
หืมกวง
เหนื่อยก็เหนื่อยไม่รู้เอาแรงมาจากไหนอะ มาวิ่งเล่นในใจเพชรอยู่ได้
แล้วพี่ฝนเนี่ยก็ได้เป็นนักร้องดังจริงๆ
โอ้โหเพิ่งรู้นะนี่ว่าในเพชรเนี่ยมีมุกจีบสาวที่เฉ่ำสุดๆไปเลย <laughs> แต่ว่า ถ้าพรุ่งนี้เขามาเจอกัน แล้วมันจะเป็นยังไงอะครับ
I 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 บ้าบ้า
โอ้ยนี่ แค่เห็นรูปยังเพ้อขนาดนี้เห็นตัวจริงไม่ถึงกับตายเลยเหรอ
ก็ดูฝนสิเขามองหน้าพี่อยู่ได้ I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 
ใครเป็นอะไรเหรอพลอยใส
เฮ้ย
เพชร
อีตาเพชร เจอเพื่อนเก่าทั้งทีหรือจะไม่ทักทายกันหน่อยแล้วไงฮะ
อ๋อ แต่งงานกันไหม
อ๋อพี่เพชรเขาถามว่าเป็นนักร้องมีงานเยอะไหม
อ๋อ
เออ
แล้วเพชรล่ะเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไงหรอก แต่เวลาเจอฝนน่ะ หัวใจมันเต้นแรงจัง
เพชรจำได้ไหมฝนเคยสัญญาว่าถ้าฝนได้เป็นนักร้องแล้วอะฝนจะกลับมาร้องเพลง
ให้เพชรฟังคนเดียว
เออเหอนี่มันนโมให้ชาวบ้านเขาฟังเป็นสิบสิบรอบแล้วเรื่องนี้
<laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าฝนก็จะมาร้องเพลงให้ทุกๆคนฟังด้วยนะ
โอ้ยจริงหรือเปล่า
โหยใจดีจังสงสัยจะทำเพื่อเพชร
เออ นี่ พี่ฝนเนี่ยนอกจากจะมาเป็นกรรมการให้เราแล้วเนี่ยนะยังจะมาร้องเพลงรับบริจาคจากท่านสจให้เราด้วย
โอ้
นี่ใช่แต่ว่ามีข้อแม้นะ ก็คือว่า จะต้องมีคนร้องเพลงคู่กับฝนด้วย
เฮ้ย
โห พี่เพชรไงพี่เพชรร้องคู่เพราะว่าพี่เพชรเนี่ยเป็นคนกว้างขวางใครๆก็รู้จักได้เงินบริจาคเยอะแน่ๆเลย
เออ
เฮ้ยพี่ว่าถามพี่เพชรก่อนดีไหมว่าสมัครใจหรือเปล่าอ่ะ
อืมใช่
เนอะ
เออ
พี่เพชรว่าไงอ่ะ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก
ไม่
ไม่ต้องถามแล้วล่ะ ตกลงตามนี้เลยกันนะ
จะน่าสนใจมาก
อะไรเรา
เราอะไรเล่าโอ้ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้
ไปไปไปดูแล้ว เฮ้ย ฉันว่าพวกเรานะหอนไปก็เท่านั้น
ร้องเพลง
เออนั่นแหละเดี๋ยวว่าจะร้องเพลงเลยขนาดไอยังเพี้ยนเลยเอางี้ดีกว่าฉันว่าเรามาตั้งคณะตลกนะ แสดงขั้นเวลาวันประกวดอะรับรองเด่นสุดๆ
อุ้ยโอเค
ไม่โอเคเว้ยกวงธีรเดชนี่ถนัดเรื่องรออย่างเดียวเรื่องตลกไม่ถนัดเลยเว้ย
ถุยตกลงตามนี้
เธอคือเทวดา เเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือ